คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> คนที่เดินแบบจัดมากอะวันนั้นอะ จัดจนผมสงสัยว่าแบบ <laughs> จัดเกิน สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากสนับสนุนฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ ก็สามารถสนับสนุนฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ได้ที่ด้านใต้ตัวผมหรือไม่ก็ตรงหมุดคอมเมนต์นะครับ หรืออาจจะเป็นการส่งดาวก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลย เกมนี้เดินอะไรเข้าตีดีเนี่ย เรือกดเบี้ยก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้เดินอะไร คนนี้ชอบเดินศอกกลับเจ็บๆนะ เนี่ยเดินได้รูปเนี่ย ตีสามเบี้ยนะ จึก น่าจะกินได้นะรูปเนี่ย ต้องกินนะผมว่า ไอ้ตัวนี้มันไม่ขาดไง เข้าม้ากินแล้วก็ถอยเม็ด ถูกป่ะ นี่ก็ตีเบี้ยขึ้นมาอีก ถ้าตามสเต็ปอะนะ ตาม เอ ไอ อะนะ เอาแบบตาม เอ ไอ เลยนะ ก็คือน่าจะต้องตีเบี้ยหน้าขุนนะครับ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ วันนี้เป็นการแข่งแมตช์ thaichess Open นะ สามบวกสอง นะครับ เป็นเกมเร็ว ไล่ม้าไปก่อนครับ ค่อยว่ากันใหม่ ให้ม้าเนี่ยถอยกลับไป อ่า แล้วจากนั้นเราก็ไอเดียก็คือเราจะพยายามเดินโคนขึ้นมานะ โคนขึ้นมาปัดตรงนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องกินตัดก่อน ขอกินก่อน ไม่ให้เบี้ยเขามาแทงโคนเราได้ เราต้องเดินคมๆ เจ็บๆ นิดนึง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวเสียชื่อฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ มีอะไรให้เคี้ยวไหมครับ โอ้โห รอคำนี้อยู่คุณวงชลิต ถ้าคุณอยากหาอะไรอร่อยๆเคี้ยวระหว่างนั่งดูไลฟ์นะครับ ก็สามารถอุดหนุนช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ได้นะครับ ใน ไลน์ Official นะ แอดหมากรุกไทยมาสั่งซื้อกันได้นะ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เอาลิงก์ลงให้นะ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยแล้วกันนะ จริงๆก็อยากเอาลิงก์องลงให้ แต่ว่าเล่นหมากรุกอยู่ <laughs> ขออภัยครับ เล่นไม่เป็นแต่ชอบดูครับ เพลินดี โอ้โห ขอบพระคุณมากครับ ความสุขบนความทุกข์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้ แต่จริงๆผมก็มีความสุขแหละ แค่ตอนเล่นเนี่ยผมมีความทุกข์แค่นั้นเอง <laughs> เหนื่อย ไม่ใช่อะไรหรอก เหนื่อยเว้ย <laughs>
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
เฮ้ย ทำไมลอยอะไรให้กินฟรีเนี่ย โลกใบนี้มีของฟรีด้วย อ๋อ เอ้ย ร้าย ผมชมเลยนะ คุณ ยู เอ็กซ์ แอล ร้าย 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 แต่ว่ายังร้ายไม่พอครับ <chuckles> เอาม้าตัดโคนได้ แล้วก็เนี่ย คือพยายามจะให้ผมกินฟรี แล้วก็เอาโคนผูกงี้ใช่ไหม ทำถูกแล้วแหละ แต่ว่าจังหวะมันไม่ใช่ คือผมเอาม้าตัดโคนเนี่ย คือผมเอาโคนผูกได้ คือเมื่อกี้เขาแทงโคนผมได้ คือทำให้โคนผมตายได้ไง เข้าใจไหม งงไหม พูดเองเริ่มงงแล้วเนี่ย ไม่งงใช่ไหม สอบถามครับ สรุปได้เล่นกับอาจารย์จิบไหม ได้ดิ ได้ ได้ ได้เล่น แต่ไม่ใช่วันนี้ วันนี้แข่ง thaichess นะครับ ได้เล่นกับอาจารย์จิบก็น่าจะ เห็นแกบอกผมว่าวันจันทร์นะ แกว่างๆนะ ว่างๆวันจันทร์ ผมเองก็ว่างๆวันจันทร์นะ เหงาๆไม่รู้ทำอะไรนะ ลุกไปก่อนครับ ค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวขอดูก่อน ดูจังหวะฉากโคนดีๆก่อน ตรงนี้น่าต้องใช้โคนกินเนี่ย เพราะโคนมันยังไงมันก็ต้องนำหน้า ตรงนี้เราไม่ต้องไปแคร์เรื่องเอาไม้ เอาม้าตัดเม็ดละ เอ้ย ม้าตัดโคนแล้ว เพราะว่า เอ่อ สักม้าสักโคนน่ะมันไม่เท่ากันนะ ต่อให้ได้เบี้ยที่ไม่ดีก็ตาม แต่สุดท้ายไอ้ม้าตัวเนี้ยมันก็ขึ้นมาจับตรงนี้ไม่ทัน เข้าใจใช่ไหม และไอ้เบี้ยตัวไม่ดีของเราเป็นเบี้ยซ้อนเนี่ย มันกันม้าสองทิศทางด้วย เขาคงไม่กล้ากิน เดี๋ยวเราก็เข็นเบี้ยไปหงาย ไอ้เบี้ยตัวนี้ก็ไม่ต้องหงายนะ ไม่ต้องหงาย เพราะว่าโคนกับม้ามันยืนอยู่ ตรงนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่ เขาจะพยายามเดินโคนขึ้นมา อันนี้คือไอเดียเขา ว้า ลุกไปก่อนแล้วกันนะ ลุกไปก่อนหนึ่งที โอ้โห การถอยขุนจังหวะนี้ ลุกคาดเข้าไปครับ กินครับ หมด หมดตัวเล่น หมายถึงผมเนี่ย หมดตัวเล่น เรือไม่มีแล้วเนี่ย เรือไปไหนหมดวะเนี่ย เดี๋ยวต้องพยายามเอาเบี้ยไปเข็นไปหงาย แล้วก็เอาเรือไปใช้นะ ชิวๆ เขาจะมาต่อนะครับ จะทำยังไงให้ได้ใช้ตัวหมากเร็วๆเนี่ย เริ่มงงแล้ว เดินไปเดินมาเริ่มชักชักมึนเรื่อยๆแล้ว ต้องกินเนาะ รูปนี้ เรือผูกเม็ดครับ ตามสเต็ปเจ็บแบบมีสไตล์ ถ้าเจอขั้นฆราวาสกดยอมเลยเหรอครับ โอ้โห ทำไมทำงั้นน่ะ เล่นสักหน่อยก็ได้ รีบไปไหน ผมก็ไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่อาจารย์จิบ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ย เฮ้ย ตอนนี้ชนะไปสามเกมแล้วนะ ถ้าเดินดีๆอาจมีลุ้นเพิ่มนะครับ มีศอกอะไรไหมเนี่ย ต้องระวังนะเนี่ย เดินกับคนพวกนี้ เรือกดแล้วกัน มันยิงตรงถึงเรือด้านหลัง คือถ้าผมแลกเรือเขาได้คือมันจบแล้ว มันมันไม่มีอะไรในกอไผ่แล้ว แต่ถ้าแลกไม่ได้เนี่ยก็เดินยากอยู่นะครับ สวัสดีท่านฆราวาสเหรอครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้โห พี่คมสันนะครับ ลูกค้าประจำของเรานะ กับการซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ กินกันได้เคี้ยวสนุกนะครับ คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> พูดเป็นเรื่อยไอ้คนเนี้ย <laughs> เรือกิน ม้า ม้าหลุดอยู่ เม็ดเปิด ถูกไหม อ้าว ไม่ใช่เหรอ นึกว่าจะเอาเม็ดเปิดนะครับ เดินอะไรของเขาเนี่ย หงายแล้วกันครับ เขาเหลือสี่นาที สี่ เออ สี่วินะครับ ถอนก็ได้ ถอนสมอ เฮ้ย ไม่ต้องถอนนี่หว่า เดินกวนๆงี้ดีกว่าครับ สวยกว่าเยอะ อ่า เบี้ยฟรี ลุกครับ ยึดไหมครับ ยึดแล้วกัน หาวิธีการเล่นอยู่ คือผมพยายามจะเส้นเรือแล้วก็เอาเรือไปลุกจนนะ ประมาณนี้ง่ายๆนะ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลย ของมันต้องมี ชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมคนคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดาน ราคาสุดคุ้มเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอดหมากรุกไทยได้เลยครับ